สวัสดี เช้าเช้าครับวันนี้ฝนตกครับ ฝนตกทั้งคืนเลยครับที่คอกแดนดอกบัวครับ อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับจากคอกแดนดอกบัวครับ วันนี้เด็กๆไม่มีที่วิ่งเล่นเลยครับ ฝนตก ก็จะมีพื้นที่เล็กน้อยนะครับ ในส่วนที่ไม่โดนฝน นำเด็กๆไทยหลังอานนะครับสีแดงนะครับมาอัปเดตให้กับ ผู้ที่สั่งจองไว้นะครับให้ได้ รับชมกันนะครับแล้วก็ให้กับทุกท่านที่ ติดตามนะครับ เด็กๆชุดนี้ก็ ตอนนี้ไอตัวเล็กตัวเล็กนะครับไม่ใช่ตัวโตนะครับ ไอตัวเล็กนี่ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับก็ ห้าสิบสองวันครับ ห้าสิบสองวันแล้ว เอาไม่ใช่ยี่สิบแปดครับขออภัย วันนี้วันอาสาหาอาสาฬหบูชาครับวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่ครับโทษทีครับ ก็ เด็กๆชุดนี้นะครับได้บ้านหมดทุกตัวแล้วนะครับรอจัดส่งไม่รู้จะจัดส่งได้ไหมเพราะว่า เห็นประกาศว่าหลายๆจังหวัดนั้น ปิดจังหวัดไปก็มีนะครับก็ต้อง ติดตามกันนะครับว่า จะเป็นอย่างไร นะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับวินาทีนี้นะครับ ไม่ ไม่มีใครนะครับที่จะมาต่อว่าแล้วว่าใครทำอะไรไม่ดียังไงนะครับช่วงวินาทีนี้นะครับตอนนี้เวลานี้นะครับทุกคนต้องช่วยกัน นะครับร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเพื่อที่จะ ผ่าพ้นวิกฤต นะครับผ่าพ้นวิกฤตไปให้ได้นะครับต้องร่วมมือร่วมใจกันนะครับ แต่มาโทษคนนู้นคนนี้ ก็ คงไม่ได้แล้วครับตอนนี้เพราะว่ามันเกินเลยตรงจุดนั้นไปแล้วนะครับต้องร่วมมือร่วมใจกันช่วยกันครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ทั้งทีมหมอทีมแพทย์นะครับทีมพยาบาล นะครับอสมผู้เป็นด่านแรกนี่ก็ ทำงานหนักครับปีนี้ ครับผู้นำชุมชน นะครับอบต.นะครับทำงานหนักกันทุกฝ่าย แล้วก็ ประชาชนคนไทยทุกคนนะครับก็ต้องร่วมมือกันอย่าปกปิดไทม์ไลน์ครับเห็นหลายๆที่ นะครับหลายๆที่มีข่าวข่าวนะครับปกปิดไทม์ไลน์ ครับแล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหรืออสมนั้นได้รับการติดเชื้อไปก็มีนะครับก็ต้อง ช่วยๆกันครับเป็นกำลังใจครับทุกคนครับ สู้ๆครับ ฝนตกครับวันนี้นะครับตกตั้งแต่วานเย็นแล้วครับวานเย็นแล้ว นะครับยังไม่หยุดเลย เด็กๆไทยหลังอานก็ไม่มีที่วิ่งเล่นครับลานหญ้าหน้าบ้านไปไม่ได้ ก็ มีพื้นที่ตรงหลังบ้านนิดนึงครับที่มุงหลังคาไว้นะครับก็ให้เขาได้วิ่งเล่น นะครับ ก่อนที่จะเช็ดตัวให้แห้งนะครับแล้วก็เก็บเข้ากรงไป นะครับ ตอนนี้ดามหูเรียบร้อยครับเด็กๆชุดนี้นะครับวัคซีนเข็มแรกนะครับวัคซีนสองโรคไปแล้ว นะครับ วัคซีนสองโรคไปเรียบร้อย ก็ ในสัปดาห์หน้านะครับก็จะเริ่มทยอยจัดส่งนะครับถ้าจัดส่งได้นะครับต้อง ต้องติดตามนะครับจะเป็นอย่างไร ถ้าจัดส่งไม่ได้ก็ คงต้อง ได้ดูแลต่อไปก่อนนะครับ จนกว่า สถานการณ์นั้นจะเข้าสู่สภาวะปกติครับ ดูเป็นภาพรวมๆครับเด็กๆชุดนี้นะครับก็ ตอนนี้ที่บางตัวตัวเล็กนะครับบางตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่นะครับตอนนี้ก็ เสมอกันแล้วครับ เสมอกันแล้วครับอย่างที่ผมว่าคือเมื่อเขาได้ กินอาหารนะครับมีอัน ให้กินอาหารที่ มี สารอาหารที่ครบนะครับมีโปรตีนที่สูงนะครับร่างกายเขาก็เจริญเติบโตขึ้นมาแทน ทันกันเหมือนเดิมครับ เก็บความรู้เล็กๆนะครับเรื่องการดามหูสุนัขนะครับผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับก็ท่านที่ สนใจนะครับก็ลองย้อนไปดูในคลิปต้นๆนะครับได้ได้ได้ลงไว้อยู่ การดามหูสุนัขนะครับช่วงอายุที่เหมาะสมก็คือช่วงประมาณ สี่สิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนนี่แหละเออถึงสองเดือนครับโทษทีครับก็ดาม ช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมก็ต้องดูดูว่า ถ้าหูเขาเริ่มยกนะครับคนหูเริ่มยกนั่นคือเป็นช่วงเวลาที่ที่เหมาะสมนะครับสำหรับการดามหูหมานะครับ ก็ มีหลายๆคนได้ทำคลิปไว้อยู่นะครับสำหรับมือใหม่ก็เข้าไปค้นหาดูได้นะครับการดามหูลูกสุนัขนะครับ ถามว่าไม่ดามตั้งไหม ไม่ดามก็ตั้งนะครับเขาจะหูหูเขาจะตั้งเองนะครับในช่วงอายุประมาณ สองถึงสี่ เดือนนี่ครับคือหูที่ตั้งนะครับจะตั้งขึ้นมาเอง นะครับ ก็ดามไว้นะครับอย่างน้อยก็ประมาณ สองสัปดาห์นะครับสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนหรือปล่อยให้เขาให้เขาหลุดเองก็ได้ครับ ปล่อยให้เขาหลุดเองนะครับ มีเทคนิคหลายๆคอกที่ ลงไว้นะครับเรื่องการดามหูลูกสุนัขแต่ที่ที่คอกแดนดอกบัวเน้นอยู่ครับ เน้นอยู่นะครับ ไม่หลุดนะครับรับประกันได้ใน อย่างน้อยสองสัปดาห์นี่ไม่มีหลุดครับ บอกเลย นะครับไม่มีหลุดครับ เทคนิคก็คือต้องล้างใบหูนะครับที่เป็นไขชั้นไขมันในใบหูนี้ให้ ให้ออกให้หมดนะครับ ให้ออกให้หมด ที่ที่คอกนี้ใช้น้ำยาล้างเล็บนะครับน้ำยาล้างเล็บ ก็มีหลายๆคอกนะครับจะเป็นแอลกอฮอล์เป็น น้ำ ต้มสุกหรือเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับที่เช็ดนะครับ ต้องเช็ดให้สะอาดนะครับเช็ดให้ให้หมดนะครับที่เป็นไขมัน นะครับถ้า จะอยู่นานอยู่ทนก็ตรงนี้แหละครับ อยู่นานอยู่ทนก็ตรงนี้แหละตรงตรงที่เราล้างทำความสะอาดใบหู ข้างในนะครับ บางคนบอกว่า ทำไมติดได้แค่วันหนึ่งหลุดอีกแล้ว นะครับ ก็ ลองไล่ขึ้นไปย้อนดูคลิปนะครับย้อนดูคลิป นะครับได้ลงไว้อยู่นะครับแต่ก่อนนี้ ฝนตกครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับฝนตก เช้าๆครับนำบรรยากาศความน่ารักนะครับของ เด็กๆไทยหลังอานมาฝากครับ เช้าวันนี้นะครับวันอาสาฬหบูชาครับ วันพระครับวันนี้ ขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เป็นกำลังใจให้คอกแดนดอกบัวครับ แดนดอกบัว TRD นะครับตัวนี้จะขึ้นบนบ้านแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ